เธอสาวซื่อที่ถูกบังคับให้แต่งงานกับซีอีโอพิการ แต่ใครจะคาดคิดว่าเพียงไม่นานหลังแต่งงานขาของเขากลับหายดี และหัวใจที่เย็นชาของเขากลับเต้นแรงเพราะเธอ เปลวไฟจากการแต่งงานที่ไม่มีรัก กลายเป็นโชคชะตาที่เปลี่ยนชีวิตทั้งคู่ตลอดกาลเปลวไฟ ในห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์ตระกูลหลิน กลิ่นดอกลิลลี่จางๆลอยอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศ ลลิตาหญิงสาวหน้าตาธรรมดาในชุดเจ้าสาวสีขาวเรียบ ยืนอยู่ด้วยหัวใจที่สั่นระรัว เธอไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตของเธอจะมาถึงจุดนี้ แต่งงานกับชายที่ไม่เคยรู้จัก และชายคนนั้นคือหลินเจ๋อซีอีโอหนุ่มที่พิการขา เสียงล้อเก้าอี้รถเข็นดังเบาๆ ขณะที่เขาถูกเข็นเข้ามาในห้องแต่งงาน แววตาเย็นชาและเฉียบคมของเขา ตัดผ่านหัวใจของเธออย่างไม่ทันตั้งตัว จำไว้นะ ฉันไม่ต้องการภรรยา ฉันแค่ต้องการคนดูแล เสียงของเขาเรียบและหนักแน่น ลลิตาก้มศีรษะไม่กล้าแม้แต่จะสบตา เธอถูกพ่อบังคับให้แต่งงาน เพื่อแลกกับหนี้สินก้อนโตของครอบครัว แต่ภายใต้ความเย็นชาและระยะห่าง เธอกลับรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในสายตาของเขา ความเศร้าที่เขาไม่เคยยอมให้ใครเห็น คืนแรกในคฤหาสน์เต็มไปด้วยความเงียบงัน ฝนตกกระทบหน้าต่างเป็นจังหวะเบาๆ เธอได้ยินเสียงเขาไอในห้องข้างๆ เสียงนั้นทำให้หัวใจเธออ่อนลงอย่างไม่รู้ตัว ลลิตาเดินเข้าไปช้าๆพร้อมถ้วยซุปอุ่น ไฟในห้องสลัว แสงสีทองจากโคมไฟสะท้อนใบหน้าของชายหนุ่ม เขานั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็นมองออกไปนอกหน้าต่าง สายฝนทำให้ผมของเขาเปียกเล็กน้อย แต่ยังคงหล่อเหลาหน้าเกรงขาม ท่านควรดื่มซุปหน่อยนะคะจะได้อุ่นร่างกาย เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความหวังดี ลินเจ๋อมองเธออยู่นานก่อนจะรับถ้วยซุปไว้ในมือ นิ้วของเขาแตะนิ้วของเธอเพียงแผ่วเบา แต่กลับทำให้หัวใจของลลิตา เต้นแรงจนแทบหยุดหายใจ หลายวันผ่านไปเธอเริ่มเรียนรู้วิธีดูแลเขา ช่วยพาเขาออกไปสูดอากาศในสวน สอนเขาทำกายภาพบำบัดด้วยท่าทางอ่อนโยน แสงแดดยามเช้าทอผ่านผมยาวของเธอ จนเขาอดไม่ได้ที่จะมองเธอนานเกินไป วันหนึ่ง ในขณะที่เธอพยุงเขาเดิน จู่ๆขาของเขาก็ขยับได้เล็กน้อย เธอตกใจจนแทบร้องออกมา ท่านขาของท่านขยับได้ น้ำเสียงของเธอสั่นด้วยความตื่นเต้น ลินเจ๋อหยุดนิ่งมองเธอด้วยสายตาไม่เชื่อ เขากำมือแน่นพยายามก้าวอีกครั้ง และครั้งนี้เท้าของเขาแตะพื้นจริงๆ น้ำตาของลลิตาไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว เธอจับมือเขาไว้แน่นราวกับกลัวว่ามันจะเป็นเพียงภาพฝัน ข้าทำได้จริงๆหรือ เขาพึมพำเบาๆ สายตาที่เคยเย็นชากลับเต็มไปด้วยประกายแห่งความหวัง ตั้งแต่วันนั้นเธอกลายเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขา เขาเริ่มยิ้มเริ่มหัวเราะ และเริ่มมองเธอด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป แต่ในเงามืดของคฤหาสน์หลังนั้น มีบางสิ่งที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไปตลอดกาล คืนต่อมา ลลิตาเดินอยู่คนเดียวในสวนหลังคฤหาสน์ แสงจันทร์ส่องผ่านยอดไม้ ลมเย็นพัดกลีบดอกกุหลาบปลิวร่วงลงมา เธอยกมือรับกลีบหนึ่งไว้บนฝ่ามือ หัวใจของเธอยังเต้นแรงทุกครั้งที่นึกถึงรอยยิ้มของหลินเจอ ชายผู้ที่เคยเย็นชา กลับกลายเป็นคนที่อบอุ่นจนเธอไม่กล้ามองนานเกินไป นี่เรากำลังตกหลุมรักเขาอยู่หรือเปล่านะ เสียงหัวใจเธอกระซิบถามอย่างแผ่วเบา แต่ในขณะที่เธอกำลังเผลอคิด เสียงฝีเท้าหนักแน่นก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เธอหันกลับไป ลินเจอในเสื้อคลุมสีเทากำลังก้าวเข้ามาช้าๆ เขาเดินได้เองแล้ว แม้ยังไม่มั่นคงนักแต่ก็เป็นก้าวแรกที่มั่นใจ เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่หรือ เสียงทุ้มนุ่มของเขาทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย ข้ากำลังชมดอกไม้เจ้ากะ เธอตอบเบาๆ แต่ไม่กล้าสบตา ลิ้นเจอยิ้มมุมปาก ดอกไม่สวย แต่คนดูมันดูสวยกว่านะ ใบหน้าของลลิตาแดงระเรื่อทันที หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เธอก้มหน้าหลบสายตาเขาแต่ความอบอุ่นจากคำพูดนั้นยังไม่จางหาย เขาเดินเข้ามาใกล้อีกนิด แสงจันทร์ตกกระทบใบหน้าคมเข้มของเขา ตั้งแต่เจ้ามาอยู่ที่นี่ ชีวิตข้าก็ไม่เหมือนเดิม เสียงของเขาเบาและจริงใจ ลลิตาเงยหน้าขึ้น ดวงตาทั้งคู่สบกันในความเงียบ เวลานั้นโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ข้าเพียงทำหน้าที่ของข้าเท่านั้นเจ้าค่ะ เธอตอบเสียงสั่น แต่ข้าไม่ต้องการแค่คนดูแลอีกแล้ว เขาก้าวเข้ามาใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน ข้าอยากให้เจ้ามาอยู่เคียงข้างในฐานะภรรยาจริงๆ ลลิตานิ่งงัน เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยินคำนี้จากชายที่ครั้งหนึ่งไม่อยากมองหน้าเธอเลยด้วยซ้ำ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีบางอย่างแทรกเข้ามาในความรู้สึกนั้น ความกลัว เพราะตั้งแต่วันที่ขาของเขาเริ่มหายดี คนในคฤหาสน์ก็เริ่มแปลกไป แม่บ้านเก่าถูกส่งออกไปโดยไม่บอกเหตุผล คนสวนที่เธอคุ้นเคยก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และบางครั้ง เธอรู้สึกเหมือนมีคนแอบมองอยู่ในเงามืด คืนหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังจะปิดประตูห้อง เสียงเคาะเบาๆก็ดังขึ้นจากด้านนอก คุณนาลิตา เป็นเสียงของพ่อบ้านเก่าเขามองรอบๆอย่างระแวดระวัง อย่าไว้ใจใครในคฤหาสน์นี้มากนัก โดยเฉพาะท่านหลินเจอ คำพูดนั้นทำให้เธอขนลุกวาบ หมายความว่าอย่างไรคะ แต่เขากลับส่ายหน้า บางเรื่องรู้มากไปจะเป็นอันตราย พูดจบเขาก็เดินหายไปในความมืด วันรุ่งขึ้น ลินเจอชวนเธอไปเดินเล่นริมทะเลสาบหลังคฤหาสน์ แดดยามสายอบอุ่นลมพัดเบาๆ เธอพยายามกลบความกังวลด้วยรอยยิ้ม เขาจับมือเธอไว้แน่น เจ้ากลัวข้าอยู่หรือไม่ ไม่เจ้ากะเธอตอบ แต่ในใจกลับมีคำถามมากมายที่อยากเอ่ย เขามองเธออยู่นานก่อนจะพูดเสียงเรียบ พ่อบ้านเก่าพูดอะไรกับเจ้าหรือ คำถามนั้นทำให้หัวใจเธอเต้นแรง เขารู้ได้อย่างไร ไม่มีอะไรเจ้าค่ะเขาแค่ฝากบอกให้ข้าดูแลท่านให้ดี เธอรีบตอบแต่รู้สึกได้ถึงแววตาที่เย็นลงของเขา เขาไม่พูดอะไรต่อ เพียงแต่ปล่อยมือเธออย่างช้าๆแล้วเดินนำหน้าไป จากวันนั้น ความอบอุ่นระหว่างพวกเขาเริ่มมีรอยร้าวบางๆ ลิ้นเจอกลับไปใช้เวลาส่วนใหญ่ในห้องทำงาน ไม่พูดไม่มองหน้าเหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง ลลิตาได้พบห้องลับหลังห้องสมุด ประตูถูกซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือไม้เก่า เมื่อเธอผลักเข้าไป ภายในห้องเต็มไปด้วยเอกสารทางการแพทย์ ภาพเอ็กซเรย์ขาและรายงานการทดลองบางอย่างที่มีชื่อของเธออยู่ในนั้น ลลิตาผู้ทดลองหมายเลขศูนย์เจ็ด หัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธออ่านต่ออย่างไม่อยากเชื่อสายตา มันเป็นเอกสารการทดลองเกี่ยวกับเซลล์ฟื้นฟูประสาท ที่อาจช่วยให้ผู้พิการเดินได้อีกครั้ง และมีลายเซ็นของหลินเจ๋อ มือของเธอสั่น นี่มันอะไรกันแน่ ขณะนั้นเอง เสียงประตูปิดดังปัง หลินเจ๋อยืนอยู่ตรงหน้าประตู แววตาเย็นเฉียบและเต็มไปด้วยแรงกดดัน ข้าบอกแล้วใช่ไหม อย่าเข้ามาในที่ที่ไม่ควรเข้ามา น้ำเสียงของเขาต่ำและเฉียบคม ท่านหลิน นี่มันคืออะไรทำไมถึงมีชื่อข้าอยู่ในนั้น น้ำตาเริ่มคลอในดวงตาของเธอ เขาเดินเข้ามาช้าๆ แต่ในแววตาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เจ้าคือคนที่ทำให้ข้ากลับมาเดินได้ข้าเพียงต้องแน่ใจว่า เจ้าคือคนที่ข้าตามหามานาน คนที่ท่านตาหา เขาพยักหน้า หลายปีก่อนมีอุบัติเหตุในห้องทดลองข้าสูญเสียความสามารถในการเดินและสูญเสียทุกอย่าง ข้าสาบานว่าจะหาคนที่มีเซลล์พิเศษที่ช่วยฟื้นฟูขาได้ และข้าคือคนนั้น เธอถามเสียงสั่น เขามองเธออยู่นานก่อนจะตอบเบาๆ ใช่เจ้าคือความหวังสุดท้ายของข้า ลลิตาถอยหลัง หัวใจของเธอปวดร้าว ที่ท่านแต่งงานกับข้าทั้งหมดเป็นเพราะเรื่องนี้หรือ ตอนแรกใช่เขาตอบอย่างซื่อตรง แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกต่อไป เขาก้าวเข้ามาใกล้ แววตาเขาเปลี่ยนไปจากความเย็นชาเป็นความอ่อนโยนลึกซึ้ง เพราะข้ารักเจ้า น้ำตาไหลลงแก้มของลลิตา เธอสับสนไม่รู้ว่าควรเชื่อใจเขาอีกหรือไม่ ในหัวของเธอเต็มไปด้วยภาพความทรงจำ วันที่เธอช่วยเขาเดิน วันที่เขายิ้มให้ วันที่เขากุมมือเธอแน่น ทุกสิ่งดูจริงเกินกว่าจะเป็นเพียงแผนการ แต่ในใจลึกๆเธอยังรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกทั้งหมด ถ้าท่านรักข้าจริง จงบอกความจริงทั้งหมดมา เธอพูดเสียงสั่นแต่หนักแน่น ลิ้นเจอหลับตาแน่น เหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจ ความจริงคือ เจ้าไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดา เขากล่าวเบาๆ เลือดของเจ้า คือกุญแจที่ช่วยข้าได้แต่ก็เป็นกุญแจที่คนอื่นต้องการเช่นกัน เธอขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไง เขายื่นมือมาจับมือเธอไว้แน่น มีคนกำลังตามล่าเจ้าอยู่ลลิตา เพราะถ้าพวกนั้นรู้ว่าเจ้ามีสิ่งนี้ในตัว เจ้าจะไม่มีวันปลอดภัยอีกต่อไป เธอตกใจจนพูดไม่ออก สายลมพัดแรงขึ้นจนผ้าม่านปลิว ในแววตาของเขามีทั้งความรักและความกลัว ข้าจะไม่ยอมให้ใครแตะต้องเจ้า เขาพูดเสียงแน่น ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตข้าเอง หัวใจของลลิตาเต้นแรง เธอมองเขาในความเงียบงัน แต่ในแววตาของชายคนนั้น เธอเห็นความจริงใจ และเห็นความเจ็บปวดที่เขาซ่อนเอาไว้ คืนนั้นทั้งคู่เงียบอยู่ในห้องเดียวกัน เสียงฝนตกอีกครั้ง เธอรู้ว่าจากนี้ไปชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีก และในความเงียบนั้น เสียงประตูที่ห้องชั้นล่างก็ดังขึ้นอย่างแผ่วเบา มีใครบางคนแอบเข้ามาในคฤหาสน์อีกครั้ง เสียงฝีเท้าเบาๆเดินใกล้เข้ามาทีละก้าว ลิ้นเจอกระชากลลิตาเข้ามากอดแน่น สายตาเขาแข็งกร้าวและพร้อมจะปกป้อง เธอได้ยินเสียงกระซิบจากปากเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าปล่อยมือข้า และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคืนที่ทั้งชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงประตูชั้นล่างเปิดออกอย่างช้าๆ ความเงียบที่ปกคลุมคฤหาสน์ทั้งหลังถูกทำลายด้วยเสียงฝีเท้าแผ่วเบา แต่มั่นคงราวกับเจ้าของเสียงนั้นรู้ดีว่า แต่ละก้าวกำลังจะพาไปที่ใด ลลิตากำมือแน่น เธอซุกอยู่ในอ้อมแขนของหลินเจอ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก เขากระซิบข้างหูเธอ อยู่ที่นี่ข้าจะลงไปดูเอง แต่เขาแตะริมฝีปากเธอเบาๆ เชื่อค่ะ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ก่อนที่เขาจะหยิบไม้เท้าเดินอย่างเงียบเชียบไปยังบันได ร่างสูงในชุดนอนสีดำกลืนหายไปในความมืดของทางเดิน ลลิตายืนอยู่ข้างประตู มือของเธอสั่นแต่หัวใจของเธอร้อนวูบด้วยความกลัว เสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งดังขึ้น จากนั้นมีเสียงกระทบกันเบาๆเหมือนมีการต่อสู้ ใครอยู่ตรงนั้น เสียงของลินเจอเข้มแข็ง แต่สิ่งที่ตามมาคือเสียงชายอีกคน เสียงนั้นทุ้มต่ำแหบพร่าแต่คุ้นหูอย่างประหลาด ข้าไม่ได้มาทำร้าย แต่จะพาเธอไป เสียงนั้นทำให้ลลิตาหน้าเสีย เธอจำได้ทันทีว่าเป็นเสียงของพ่อบ้านเก่า คนที่เตือนเธอคืนนั้น เธอรีบวิ่งลงบันได ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เธอหยุดนิ่ง ลิ้นเจอกำลังจับข้อมือชายชราแน่น แต่ในมืออีกข้างของชายคนนั้นมีปืนจ่ออยู่ที่ท้องของเขา อย่าขยับพ่อบ้านตะโกน ข้าไม่อยากทำร้ายใคร แต่ท่านกำลังโกหกหญิงคนนี้ โกหกงั้นหรือลินเจอพูดเสียงเรียบ แต่ในแววตาเริ่มมีความโกรธแผ่ววาบ เจ้าคิดว่าข้าจะทำร้ายผู้หญิงที่ข้ารักงั้นหรือ รัก ชายชราหัวเราะแผ่วเบา ท่านหลิน ความรักของท่านเริ่มต้นด้วยการหลอกลวง และจะจบลงด้วยความสูญเสียเหมือนเดิมลลิตาก้าวเข้ามา หยุดนะเธอร้องเสียงสั่น อย่าทำร้ายเขาน้ำตาคลอในดวงตาเธอแต่พ่อบ้านกลับมองเธอด้วยสายตาเศร้าลึกคุณหนูท่านไม่รู้ความจริงทั้งหมดความจริงอะไรเธอถามเสียงเบาเขาหลับตาแน่นคุณหนูไม่ใช่เด็กกำพร้าอย่างที่ถูกบอกมาคุณเป็นลูกสาวของนักวิทยาศาสตร์ผู้คิดค้นโครงการทดลองนั้นและแม่ของคุณเป็นคนเดียวที่เคยช่วยท่านหลินไว้ลลิตาชะงักหัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บแม่ค่ะพ่อบ้านพยักหน้าแม่ของคุณคือคนที่ใช้เซลล์ต้นกำเนิดของตัวเองรักษาท่านหลินหลังอุบัติเหตุแต่หลังจากนั้นไม่นานเธอก็หายตัวไปอย่างลึกลับเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนคว้างหมายความว่าเลือดของข้าใช่ชายชราเอ่ยเจ้ามีสิ่งเดียวกันกับแม่ของเจ้าและท่านหลินรู้เรื่องนี้มาตลอดลลิตาหันมามองหลินเจ๋อสายตาของเธอสั่นไหว มันจริงหรือเขาไม่ตอบทันทีเพียงแค่ก้มหน้าลง นิ้วของเขากำแน่นราวกับกำลังต่อสู้กับตัวเองข้ารู้เสียงของเขาเบาและแผ่วแต่ข้าไม่เคยคิดจะใช้เจ้าอีกเลยหลังจากรู้ว่ารักเจ้ามากแค่ไหนแต่ท่านก็เริ่มต้นด้วยการหลอกน้ำตาเธอไหลพรากข้าให้ใจทั้งใจข้ารักษาท่านด้วยความหวังจริงใจแต่ทั้งหมดมันกลับเป็นเพราะข้า เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการทดลองนั้นเขาก้าวเข้ามาใกล้ ไม่ใช่แบบนั้นลลิตาแม่ของเจ้าเคยช่วยชีวิตข้าไว้ข้าสัญญากับเธอว่าจะปกป้องลูกของเธอข้าแต่งกับเจ้าเพราะข้าอยากให้เจ้าปลอดภัยจากคนที่ตามล่าเลือดของเจ้าเธอชะงักคนที่ตามล่าใช่เสียงของลินเจ๋อเข้มขึ้น องค์กรที่ชื่อว่าไบโอเจนิก พวกนั้นต้องการใช้เลือดของเจ้าในการสร้างเซรั่มฟื้นฟูร่างกายให้มนุษย์และพวกมันจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ตัวเจ้าขณะนั้นเองเสียงกระจกแตกก็ดังขึ้นจากหน้าต่างชายในชุดดำหลายคนบุกเข้ามาอย่างรวดเร็วถือปืนในมือพร้อมยิงลินเจอพาเธอไปพ่อบ้านตะโกนก่อนจะพุ่งเข้าใส่หนึ่งในชายชุดดำเพื่อถ่วงเวลาลินเจอคว้ามือลลิตาแล้ววิ่งทั้งสองพุ่งเข้าไปในทางเดินลับหลังห้องอาหารแสงไฟกระพริบสลัวเสียงฝีเท้าของคนร้ายไล่ตามมาติดๆข้าขอโทษข้าไม่ควรให้เรื่องนี้มาถึงเจ้า เขาพูดขณะดึงเธอวิ่งไปตามทางแคบตอนนี้ไม่ใช่เวลาขอโทษ เธอตะโกนกลับเราต้องหนีให้พ้นก่อนเสียงกระสุนดังแหวกอากาศลินเจอเอาตัวเข้าบังเธอทันทีกระสุนเฉียดแขนของเขาเลือดไหลซึมท่านบาดเจ็บไม่เป็นไรรีบไปพวกเขาออกมาทางประตูหลังคฤหาสน์ลมกลางคืนหนาวเยือกจนแทบหายใจไม่ออกแต่ทั้งคู่ยังคงวิ่งไม่หยุดจนมาถึงรถคันหนึ่งที่จอดไว้ริมถนน ลินเจอขึ้นขับรถแล่นไปในความมืดของถนนสายภูเขาเสียงลมหอบหายใจของทั้งคู่ดังแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ลลิตามองแผลที่แขนของเขาท่านเสียเลือดมากข้าต้องหาผ้ามาห้ามเลือดเธอฉีกชายเสื้อของตัวเองพันแผลให้เขา ลินเจ๋อมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกซับซ้อน เจ้าทำไมถึงยังช่วยข้าอยู่ทั้งที่ข้าเคยหลอกเจ้า เธอตอบเสียงเบา เพราะข้ารู้ว่าท่านไม่เคยตั้งใจทำร้ายข้า คำพูดนั้นทำให้เขานิ่งไปชั่วขณะ ริมฝีปากของเขายกยิ้มจางๆ เจ้าช่างโง่เหมือนชื่อของเจ้าเลยนะสาวซื่อบื้อของข้า เธอหัวเราะทั้งน้ำตา แต่ภายในใจกลับรู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่วเบา หลังจากขับรถหนีไปได้หลายชั่วโมง ทั้งคู่มาถึงกระท่อมไม้เล็กๆบนเชิงเขา แสงจันทร์ส่องลอดผ่านหน้าต่างไม้ไผ่ เสียงแมลงกลางคืนดังแผ่วๆ ลลิตาช่วยทำแผลให้หลินเจ๋อ ขณะมือของเธอสัมผัสแขนเขาเธอรู้สึกถึงความร้อนในผิวกายของเขา เขามองเธออยู่นานดวงตานั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เก็บไว้ไม่ไหว ลลิตา เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ ข้าสาบานว่าต่อให้ต้องหนีไปสุดโลกข้าก็จะปกป้องเจ้าไว้ให้ได้ เธอมองเขานิ่งๆ แล้วหลังจากนั้นล่ะ ถ้าเราหนีรอดจริงๆท่านจะทำอย่างไรต่อไป เขายิ้มจางๆ ข้าจะเริ่มต้นใหม่กับเจ้า ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเราอีก เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง หัวใจของเธอเต้นแรงอีกครั้ง ในอ้อมกอดของชายที่ครั้งหนึ่งเธอไม่เคยอยากแต่งด้วย ตอนนี้กลับเป็นที่ที่เธอรู้สึกปลอดภัยที่สุดในโลก และเสียงเครื่องยนต์รถหลายคันก็ดังขึ้นจากด้านนอก แสงไฟส่องวาบเข้ามาในหน้าต่าง พวกมันตามมาแล้ว ลิ้นเจอรีบคว้าปืน อยู่ข้างหลังข้า เสียงปืนดังสนั่นทั่วป่า กลิ่นดินและควันปืนปะปนในอากาศ ลิ้นเจอผลักเธอล้มลงข้างๆก่อนยิงสวนกลับ ลิ้นเจอ อย่าเธอร้อง แต่เขาไม่หยุด เมื่อเสียงปืนเงียบลง เธอเห็นเขาเซถอยหลังเลือดซึมออกจากชายเสื้อ ท่านลิน เขาหันมามองเธอ ในดวงตายังมีแววอ่อนโยนเหมือนเดิม อย่าร้องให้เลย ข้าไม่เป็นไร เขายื่นมือมาเช็ดน้ำตาให้เธอ แต่ร่างกายของเขาเริ่มอ่อนแรง เจ้าต้องหนีไปที่ภูเขาทางเหนือที่นั่นมีคนของข้าที่รออยู่เขาจะพาเจ้าไปที่ปลอดภัย ไม่ ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้นถ้าท่านไม่ไปด้วย ลลิตา ข้าขอร้องเจ้าอย่าทำให้สิ่งที่ข้าทำต้องสูญเปล่า เสียงเครื่องบินรบขนาดเล็กดังขึ้นจากฟ้า พวกมันกำลังลาดตระเวนหาเธอ เธอจับมือเขาแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด ข้าจะไม่ทิ้งท่านไว้ตรงนี้ ลิ้นเจอยิ้ม เจ้าดื้อเหมือนเดิม เขาดึงเธอเข้ามากอด สัมผัสของเขาอุ่นลมหายใจแผ่วเบา จำไว้นะ ข้ารักเจ้าตั้งแต่วันแรกที่เห็นเจ้าเดินเข้ามาในห้องแต่งงานวันนั้น เสียงระเบิดดังขึ้นใกล้ๆ เปลวไฟพุ่งขึ้นสู่ฟ้า แรงสั่นสะเทือนทำให้กระท่อมทั้งหลังสั่นสะเทือน ลลิตากรีดร้อง เธอกับเขาถูกแรงระเบิดผลักกระเด็นออกไปกลางสนามหญ้า ควันหนาทึบลอยขึ้นเต็มท้องฟ้า เธอพยายามมองหาหลินเจ๋อ ร่างของเขานอนนิ่งอยู่ไม่ไกล ลิ้นเจอ เธอคลานไปหาเขา มือของเธอสั่นขณะที่จับใบหน้าของเขาไว้ ท่านต้องอยู่กับข้าได้ยินไหม เขาลืมตาช้าๆ มุมปากยกขึ้นรอยยิ้มแผ่วเบา ข้ายังอยู่ตราบใดที่เจ้าอยู่ เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังแหวกอากาศ แสงไฟส่องลงมาที่พวกเขา แต่ก่อนที่เธอจะมองเห็นว่าใครอยู่ในนั้น ทุกอย่างรอบตัวกลับกลายเป็นสีขาววาบ และเธอหมดสติไปในอ้อมแขนของเขา เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง กลิ่นยาผสมกับแสงไฟขาวสะอาดของห้องพยาบาลทำให้เธอรู้ว่า เธอไม่ได้อยู่ในป่าอีกต่อไป เสียงหัวใจในเครื่องตรวจเต้นสม่ำเสมอ ข้างเตียงมีช่อดอกลิลลี่สีขาววางอยู่ เธอลุกขึ้นช้าๆ ลิ้นเจอ ไม่มีคำตอบ ประตูเปิดออก ชายหนุ่มในชุดสูทสีดำเดินเข้ามา คุณลลิตาฟื้นแล้วสินะ เธอมองเขาด้วยความระแวง ที่นี่ที่ไหนแล้วหลินเจออยู่ไหน ชายคนนั้นยิ้มจางๆ ที่นี่คือศูนย์วิจัยไบโอเจนิก และท่านหลินเจอคือผู้บริหารคนใหม่ของที่นี่ เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ หัวใจเหมือนหยุดเต้นอีกครั้ง ไม่เป็นไปไม่ได้ ประโยคสุดท้ายหลุดจากปากเธอเบาๆ ก่อนที่เสียงประตูจะเปิดอีกครั้ง และร่างสูงในชุดสูทสีขาวสะอาดเดินเข้ามา สายตาเย็นชา แต่มีบางสิ่งในนั้นที่เธอจดจำได้ดี ยินดีต้อนรับกลับมาลลิตา เสียงของหลินเจ๋อดังขึ้น แต่ครั้งนี้น้ำเสียงนั้นไม่เหมือนชายที่เธอเคยรู้จักอีกต่อไป เสียงลมหายใจของลลิตาดังประสานกับเสียงหัวใจของเธอ ทุกครั้งที่อยู่ใกล้หลินเจ๋อหัวใจของเธอก็เต้นแรงขึ้นจนแทบจะหลุดจากอก เธอไม่รู้ว่ามันคือความกลัว หรือความรู้สึกบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น แต่ทุกครั้งที่เห็นเขาพยายามก้าวเดินเธอรู้สึกเหมือนกำลังเห็นแสงแห่งปาฏิหาริย์ ยามเช้าของวันใหม่แสงอาทิตย์ลอดผ่านม่านโปร่ง กระทบผิวของเขาและเธอที่ยืนอยู่กลางสวน กลิ่นหอมของดอกลาเวนเดอร์ลอยอ้อยอิ่ง ลลิตาใช้มือจับแขนเขาไว้แน่น และทุกครั้งที่เขาพยายามก้าวเดินเธอจะพูดเสียงเบา ท่านทำได้ค่ะอีกก้าวหนึ่งนะคะ ลิ้นเจอเหลือบมองใบหน้าเล็กของเธอ เหงื่อที่เกาะบนหน้าผากของเธอสะท้อนแสงอ่อนๆ ริมฝีปากเขาแย้มยิ้มบางๆ มันเป็นรอยยิ้มที่ลลิตาไม่เคยเห็นจากเขามาก่อน ในตอนนั้นเอง หัวใจของเขาเริ่มสั่นไหว ข้าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเจ้าถึงต้องช่วยข้ามากขนาดนี้ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความสงสัยที่จริงใจ ลลิตาหยุดขยับเธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขา สายตาของเขาคมแต่เปี่ยมด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะข้าเชื่อว่าท่านยังไม่หมดหวังค่ะ เธอยิ้มอ่อนไม่มีใครเกิดมาเพื่ออยู่ในความเจ็บปวดตลอดไป คำพูดนั้นเหมือนสะกดเขาไว้ชั่วขณะ เขาหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และในวินาทีนั้นเขาเริ่มรู้แล้วว่าหญิงสาวตรงหน้า ไม่ใช่เพียงคนดูแลธรรมดาอีกต่อไป เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ จากความเย็นชากลายเป็นความอ่อนโยน จากคำพูดสั้นๆ กลายเป็นเสียงหัวเราะร่วมกัน ลิ้นเจอเริ่มฝึกเดินเองมากขึ้น ทุกครั้งที่ล้มเขาจะได้ยินเสียงของลลิตาเรียกชื่อเขาด้วยความตกใจ และเธอจะรีบเข้ามาประคองเขาไว้แน่น ราวกับกลัวว่าเขาจะเจ็บ อย่าร้องนะข้าไม่เป็นไร เขาพูดพลางหัวเราะเบาๆ แต่ปลายนิ้วของเขากลับแตะที่แก้มของเธออย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นอบอุ่นจนหัวใจของเธอเต้นแรง ทว่าในขณะที่ความรู้สึกกำลังพลีบาน สิ่งที่เธอไม่รู้คือ ความจริงบางอย่างกำลังถูกปกปิดไว้ คืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังจะปิดไฟในห้องทำงาน เธอได้ยินเสียงสนทนาเบาๆจากอีกด้านของประตู นายท่านครับหญิงสาวคนนั้นท่านแน่ใจ หรือว่าจะให้เธออยู่ต่อ เป็นเสียงของอี้เฟิงผู้ช่วยคนสนิทของหลินเจ๋อ ข้าแน่ใจ น้ำเสียงของหลินเจ๋อหนักแน่น แต่แฝงความลังเลบางอย่าง ตราบใดที่เธอยังไม่รู้ความจริง ทุกอย่างต้องดำเนินต่อไป ลลิตายืนนิ่งใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา ความจริง เธอพึมพำเบาๆ หัวใจของเธอเริ่มร้อนวูบด้วยความหวาดกลัว เธอกลับไปที่ห้องนอนพยายามหลับตา แต่เสียงคำนั้นวงเวียนในหัวไม่หยุด เช้าวันต่อมาเธอพยายามทำเหมือนทุกอย่างปกติ แต่สายตาของลินเจ๋อที่มองมา กลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยนจนเธอสับสน เขาเดินด้วยไม้เท้าเข้ามาหาเธอ วันนี้เราจะลองเดินไปริมทะเลสาบกันดีไหม เสียงของเขาอ่อนโยนกว่าทุกวัน เธอพยักหน้าทั้งที่ในใจยังเต็มไปด้วยคำถาม เธอเดินเคียงข้างเขาผ่านแนวต้นสนสูงที่ไหวตามลม เสียงนกกระจิบบินผ่านหัว แสงแดดตกกระทบผิวน้ำเป็นประกาย ที่นี่สงบดีนะ เธอกล่าวเบาๆ ใช่เขาตอบบางครั้งความสงบ ก็ทำให้เราได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เธอหันมามองเขา แล้วหัวใจของท่านกำลังพูดว่าอะไรคะ เขาหยุดก้าวมองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ มันกำลังพูดว่าข้ากำลังกลัว กลัว กลัวว่าวันหนึ่ง เจ้าจะจากข้าไป คำพูดนั้นทำให้ลลิตาเงียบไป หัวใจของเธอเต้นแรงแต่แววตาของเขากลับสั่นไหวอย่างจริงใจ ในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าเธอไม่อาจหลอกหัวใจตัวเองได้อีก เธอรักเขาแล้ว ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร หลายวันต่อมาอาการของเขาดีขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถเดินได้โดยไม่ต้องใช้รถเข็น คนทั้งบ้านต่างตกตะลึงในสิ่งที่เห็น หมอประจำตระกูลถึงกับเอ่ยว่า นี่มันเหมือนปาฏิหาริย์ แต่ในค่ำคืนนั้นเอง ฝนกลับตกหนักราวกับจะพัดพาความสงบทั้งหมดไป ลลิตาได้รับซองจดหมายสีดำวางอยู่หน้าห้องของเธอ ภายในมีเอกสารและรูปภาพหลายใบ ภาพของลินเจ๋อกับชายคนหนึ่ง ที่เธอจำได้ทันทีว่าเป็นเจ้าหนี้ของพ่อเธอ หัวใจของเธอเย็นวาบ การแต่งงานครั้งนี้คือข้อตกลงชดใช้หนี้ เธอพึมพำเบาๆ น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ทุกความอ่อนโยนทุกคำพูดทุกรอยยิ้ม มันคือความจริงหรือเพียงแค่แผนการ ในตอนเช้าเธอเผชิญหน้าเขา ดวงตาของเธอแดงช้ำแต่เปี่ยมด้วยความเด็ดเดี่ยว ท่านรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหม เธอถามน้ำเสียงสั่น ลินเจอชะงักเขามองเธออย่างตกใจ ใครบอกเจ้า ไม่สำคัญว่าใครบอก สำคัญที่มันคือความจริง เธอพูดทั้งน้ำตา ข้าเป็นแค่เครื่องมือของท่านตั้งแต่แรกใช่ไหม ลินเจอพยายามเอื้อมมือไปหาเธอ ลลิตา มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิดข้าแค่ พอเถอะค่ะ เธอตะโกนข้าไม่ต้องการคำแก้ตัวอีก เธอวิ่งออกจากห้องทิ้งเขาไว้กับความเงียบที่หนักหน่วง เสียงประตูปิดดังสะท้อนในใจของเขาอย่างแรง ฝนตกกระหน่ำอีกครั้ง ลินเจอเดินออกมาตามหาเธอแม้ขาของเขายังไม่แข็งแรงดี เขาลื่นล้มหลายครั้งแต่ก็ยังฝืนลุกขึ้นเดินต่อ ในที่สุดเขาก็พบเธอยืนอยู่ริมทะเลสาบ สายฝนสาดกระเซ็นทั่วร่างของเธอ เธอหันมามองเขาน้ำตาไหลปนฝน ทำไมท่านต้องทำแบบนี้กับข้า เสียงของเธอเบาจนแทบกลืนหายไปในเสียงลม เขาเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว เพราะข้าไม่รู้ตัวจนสายไป ข้าคิดว่าการแต่งงานนี้คือข้อตกลง แต่เจ้ากลายเป็นชีวิตของข้าไปแล้ว ลลิตาสะอื้นมองเขาด้วยสายตาสับสน แล้วความจริงของข้ามันสำคัญกับท่านบ้างไหม มันสำคัญที่สุด เขาก้าวเข้ามาอีกนิดจับมือเธอไว้แน่น เพราะข้าไม่ได้แค่หายดีจากขา แต่เจ้าทำให้หัวใจที่ตายด้านของข้ามีชีวิตอีกครั้ง เธอหลับตาน้ำตาไหลอาบแก้ม หัวใจของเธอกำลังต่อสู้ระหว่างความโกรธกับความรัก เสียงฟ้าร้องดังขึ้นเหนือศีรษะ ลมแรงพัดกลีบดอกไม้ปลิวกระจาย และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่เธอยังไม่รู้เลยว่า มีเงาหนึ่งกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่จากไกลๆ พร้อมกับแผนการใหม่ที่อาจทำลายทุกสิ่งที่พวกเขาสร้างมาด้วยกัน ค่ำคืนสุดท้ายของฤดูใบไม้ผลิ สายลมพัดกลีบดอกซากุระปลิวไหวเหนือสวนคฤหาสน์ กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้แตะจมูก และในความสงบงามนั้น ทุกสิ่งที่เคยวุ่นวายกำลังจะถึงจุดสิ้นสุด หลังจากคืนที่ฝนตกหนัก ลินเจอและลลิตาไม่ได้พบกันอีกหลายวัน เธอขออยู่ลำพังในบ้านพักเล็กหลังสวน ส่วนเขาได้แต่เฝ้ามองหน้าต่างห้องเธอทุกคืนด้วยสายตาอ่อนล้า แต่ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจ เขาไม่ต้องการหลบซ่อนอีกต่อไป วันนั้นแสงอาทิตย์สาดลงมาท่ามกลางอากาศอบอุ่น เขาเดินอย่างมั่นคงโดยไม่พึ่งไม้เท้า ถือกล่องเล็กๆสีเงินในมือ ประตูบ้านพักถูกเคาะเบาๆ เมื่อลลิตาเปิดประตูเธอถึงกับชะงัก เขายืนอยู่ตรงหน้าในชุดเรียบง่าย แต่แววตาเต็มไปด้วยความจริงใจ ลลิตาเขาเอ่ยเสียงเบาข้ารู้ว่าเจ้ามีสิทธิ์จะโกรธข้ามันโง่เองที่ไม่บอกความจริงแต่แรกแต่ตั้งแต่วันที่เจ้ามาในชีวิตข้าทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเขาก้าวเข้าไปช้าๆขาข้าเดินได้เพราะเจ้าหัวใจข้ามีชีวิตอีกครั้งเพราะเจ้าเขาเปิดกล่องออก ข้างในคือแหวนเงินเรียบๆข้าขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งไม่ใช่เพราะข้าต้องการภรรยาตามสัญญาแต่เพราะข้ารักเจ้าอย่างแท้จริงลลิตานิ่งไปน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัวภาพความทรงจำทั้งหมดไหลย้อนกลับวันที่เขาเย็นชาวันที่เขาหกล้มวันที่เขายิ้มครั้งแรกเพราะเธอเธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆท่านเคยทำให้ข้าเจ็บปวด แต่ก็เป็นท่านเช่นกันที่ทำให้ข้ารู้จักคำว่ารักจริงๆเธอยื่นมือออกไปอย่างสั่นไหวถ้าเราจะเริ่มใหม่ข้าอยากให้มันเป็นเพราะหัวใจไม่ใช่พันธะใดๆลิ้นเจอยิ้มรอยยิ้มอบอุ่นอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเขาสวมแหวนให้เธออย่างอ่อนโยนแสงแดดยามบ่ายสะท้อนแหวนสีเงินระยิบระยับตั้งแต่นี้ไป ข้าจะปกป้องเจ้าด้วยหัวใจทั้งหมดที่มีเสียงของเขาสั่นแต่มั่นคงเธอหัวเราะเบาๆทั้งน้ำตาแล้วข้าจะอยู่เคียงข้างท่านไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรเสียงนกเริ่มร้องท่ามกลางแสงเย็นของยามเย็นสายลมพัดกลีบดอกไม้โปรยลงบนเส้นผมของเธอเขายื่นมือเก็บมันออกเบาๆก่อนจะโน้มตัวลงจูบหน้าผากของเธอในวินาทีนั้นโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ไม่มีอดีตไม่มีหนี้ไม่มีพันธะใดเหลืออยู่มีเพียงหัวใจสองดวงที่เรียนรู้จะเต้นไปพร้อมกันฤดูใหม่เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะของทั้งคู่ในสวน และทุกครั้งที่ลลิตามองไปยังชายผู้เคยเย็นชาเธอจะเห็นแสงในดวงตาของเขาแสงที่เธอเป็นคนปลุกขึ้นมาเองความรักของพวกเขาไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์แต่มันคือการเยียวยาที่งดงามยิ่งกว่าคำว่าหวานใดๆบนโลกใบนี้